เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6 นะครับผม ในวันนี้แน่นอนครับ ก็จะต้องจัดการเจ้าด่าน Co-op Daily Challenge กันดีกว่า ด่านนี้มีชื่อว่า Bloons Tower Defense 3 นะครับทำไมต้องมี 3 ด้วยก็ไม่รู้นะ ด่านค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เพราะว่าศัตรูก็เซรามิกนี่แข็งแกร่งมาก regrow rate สูงขึ้น ห้ามใช้ knowledge เริ่มที่ด่าน 1 ให้จบที่ 50 กับจำนวนตัวแค่นี้ ผมเชื่อเลยยังไงก็ไปด่าน100ไม่ได้ครับ และเป็น half cash ด้วยได้เงินแค่ครึ่งเดียว ทั้งที่เรากำลังจะหารเงินกันกับอีกคนหนึ่งที่จะมาร่วมกับผมครับ นั่นก็คือปะทูนั่นเองครับ สวัสดี
สวัสดี
ด่านนี้ท่าทางน่าจะไปด่าน100ไม่ได้ เราต้อง
ไม่น่าหรอก
เตรียมใจมาไว้ก่อน มา create match ดีกว่า ขอแค่ 50 มันก็น่าจะอ้วกแล้วแหละ
ไปถึงแล้วบอกอะ
นั่นนะเด้ RYS
RYS
BFP
BFP
จัดไป แต่ก็ยังดีนะมันวางตรงไหนก็ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันต้องเป็นฮีโร่ตัวนี้เหรอ ไม่ได้ ไม่มีฮีโร่
มันห้ามเล่นฮีโร่ฮีโร่ตัวไหนมันกากบาทอย่างนั้นฮีโร่ตัวไหน Ready Ready
ไป
ด่านนี้ยังไงก็อ้วกอะบอกเลย อ้วกแน่ๆ
อืม เงินก็ไม่มี
มันห้ามใช้นี่ด้วยเพราะไอ้ knowledge อะไม่มีหนามไม่มีโล่ไม่มีอะไรเลย ไม่มี free monkey ด้วย อ่ะ จะเล่นยังไงกันดี
เออ นั่นดี ตอนแรก ตอนแรกเดี๋ยวนะมันเล่นสายไหนอะไรได้บ้างนะอืม ไม่ค่อยดี แล้วอันนี้ล่ะ
เราว่า super monkey ยังไม่น่าสร้างเลยอะด่านเนี้ย ตัวที่ tier สูงๆอ่ะเน้นเข้าไว้อ่ะจักรนอตก็กำลังได้อยู่นะ
มี สูงสุดก็ดาร์ดอ่ะ
งั้นเราเล่นจักดีกว่า
แล้วก็มีแท็กชูเตอร์แต่ว่าไปแค่13อ่ะ
เรากำลังจะวาง dart ตัวแรกละ
130เขาว่างแท็กชูเตอร์ดีไหม
ตรง ไม่ดีอ่ะ แต่ก็ได้วางไว้ตรงมุมอ่ะ Tack Shooter
มุมไหน
ไอ้พวกตรงหัวมุมต่างๆอ่ะหัวมุมที่มันโค้งอ่ะ
มุมโค้ง มุมโค้งโค้งใช่ไหม
ใช่วางสุดไปก่อนแล้วค่อยแบบว่าเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นมา Tack ก็โอเค แต่ Blade Shooter นี่คือแบบ <tsk> มันเป็นสายที่ไม่น่าอัพอ่ะตีเหล็กก็ไม่เป็น
เอ้า
แล้วแต่
มันอัพได้แค่นั้นอ่ะ
ก็ เล่นตัวอื่นก็ได้
มันก็
ถ้าจะเล่น tack shooter นะเราว่า bomb shooter น่าจะดีกว่า bomb shooter
ไม่มีตังค์
สายล่างก็รอเก็บเงินแป๊บหนึ่งงั้นเราลุยแล้วนะ
มันได้แค่สองเองนะ ไปแค่ tier สองเองนะ สายล่างอ่ะ
ก็ ถ้าคิดจะเล่นแบบ tack shooter เราว่าไอ้เจ้า bomb shooter เก่งกว่า tack ไง เพราะว่าสายล่าง tier 2กับ เล่นล่างกับกลางอ่ะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น สตาร์ทแล้วนะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อบอมก็ได้
เดี๋ยวให้ดาร์ทเขาจัดการ ด่านนี้เป็น half cash ด้วย เงินเน่
ไม่ได้ต้องคิด
ทรมานเหลือเกิน ต้องรีบวางตัวช่วยเราหน่อยนะเพราะว่า
ใจ
ดาร์ทตัวเดียวมันเอาไม่อยู่หรอก
จะวางไม่ทันนะดิงั้นเดี๋ยวเขาวางดาร์ตไปอีกตัวก็ได้วางดักหน้าเลยไหมไม่จักรนอต
ไม่
จักรนอต
นึกดีๆเพราะเราจะต้องเล่นจักรนอตพยายามวางตำแหน่งที่แบบมันเลียดอะเลียดกับเส้นทางอะ
อืม อืม
ด่านนี้จะหลุดละ
ตรงไหนดีวะ
โอ้ไม่หลุดฮ่าเขามีหันหัวหันมายิงไม่หลุด
เอา เลียดไปกับ
มันหรือจะวางตัวอะไรก็ได้อะไรก็ได้รีบวางเร็วเดี๋ยวกำลังจะหลุดแล้วด่านนี้
เออวางจักรนอตแต่ว่าอ้าวทางไหนดี
ก็วางข้างๆกับดาร์ทเราก็ได้ หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
ด้วยอ่ะ
ก็ได้แต่ช้าไปนิดนึง หลุดอะกองนั้นอะหลุดไม่งั้นต้องอัพสายล่าง ไม่ทันละ ไม่ทันแล้ว มันไปแล้ว
เย้
ช่างมัน
บ๊ายบายไม่เป็นไร
เสีย HP เสียเงินด้วยนะเราไม่ได้เงินจากพวกนั้นอะ
เสียใจ
แค่ด่านนี้เรายังรู้สึกทรมานเลย ตำแหน่งมันไม่ค่อยดีด้วย รอบดาร์ทใส่บนไว้ก่อนเพื่อให้มันแบบ โจมตีโดยรวมได้ดีหน่อย ด่านนี้มันกระตุกหน่อยๆเหมือนกันเนาะ
เออเขารู้สึกว่ามันช้าๆนิดนึง
เวลาเล่น co-op ทีไรมีประตูด้วยทีไรกระตุกทุกที มันหน่วง
เข้าเหรอ
ใช่สิ
เข้าเหรอ
แม่เล่นโซโล่ไม่มีปัญหาเลย
เออโซโล่เขาก็ไม่มีปัญหา
เออ เป็นที่ทั้งคู่แล้วกันจบ
เออ
หารกันไป
เอ้ยแต่ครั้งที่แล้วแกหลุดนะ
ไม่หลุด
หลุด
ไม่หลุดสุดท้ายใครหลุดอ่ะสุดท้ายใครออกอ่ะ
แกบอกให้เขาออกหลอกให้ออกอีก
<laughs> ไม่ได้หลอก
นิสัยไม่ดี
มันวิ่งไปตัวหนึ่งอะแต่ยิงได้อยู่แล้ว
ได้ได้เขายิงได้ นี่
เรายังไม่อัพอะ จริงๆเราต้องแบบเน้นตัวตรงมุมด้วยเหมือนกันนะ tack shooter จริงๆก็สำคัญนะ
เดี๋ยวไปวางแท็กคิเตอร์ไว้ข้างล่าง
เงินมีเหรอ
วงล่าง
โอ้
ไม่มีไม่มี
พูดแต่อย่างกับแบบโอ้โหไม่เป็นไร
ไม่มี ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าด่าน จะไม่ใช่ด่านนี้สิเรียกว่าอะไรวะ รอบนี้จะซื้อ Super Monkey ได้ไหมเนี่ยถ้าจะซื้ออะ
ไม่ ลำว่ามันไม่ใช่ตัวที่น่าซื้อด่านเนี่ย มันดูไม่ค่อยโอเท่าไหร่อ่ะ
มันแพง
มันแพงแล้วก็อัพได้แค่นั้นอ่ะการเงินก็ไม่มีจะซื้อได้จริงเหรอ
เป็นเศร้า อยากจะวางแท็บ
อึ๊บนี่นี่เงอ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว หนึ่งระดับจัดไปเห็นไหมโจมตีอย่างดี
เองงั้นเก็บตีมันไปเดี๋ยวเขาวางตรงนี้เผื่อ
แน่นอน
อืม เผื่อไปอัน
จริงๆมันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีอะไรขนาดนั้นหรอกนะ
<laughs> เราต้องวางตรงไหนอ่ะ
กลางๆแมปก็ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่ามันจะโจมตีได้2 จังหวะแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ได้
อ๋อเพราะมันตีไกลด้วย
เดี๋ยวจะพยายามเก็บเพื่ออัพจักรนอตเพราะว่า ต้องสู้กับตัวเหล็กจักรนอตมันตีเป็นแล้ว
อืม
พังตัวปะทูมีเจ้า สายล่างดาร์ทแล้วก็ตัวพังตัวไม่น่ามีปัญหา มันหน่วงอ่ะปะทู
ใช่ ทรมานจังเลย
จริงๆเรามีวิธีเล่นแบบไม่ต้องแชร์เงินก็ได้นะเนี่ย
มันต้องแชร์เงินยังไง
กดออกเนี่ยเราเล่นโซโล่ได้เลยชนะเราก็ได้รางวัล
<laughs>
จริงๆมาถูกกดออกไปอ่ะไม่หน่วงด้วย
ไม่ไม่
เร็ว เร็วปี๊ดเฮ้ยอย่าเราเริ่มหลุดแล้ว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 ด่านนี้เราจะหลุดนะ
ไม่ ชอบมันโก
หลุดนะ มันอัพไม่ทันแล้ว
มันเออ เผื่อด่านนี้เผื่อด่านนี้
ไม่ด่านถ้ามันไม่มีตัวเร็วมาไม่น่าหลุดหรอก
นี่ไงมาแล้วเต็มเลย
ไม่หลุดหรอกแหมมันเร็วไม่เท่าคือต้องชมพูอุ้ยตัวนี้อันตรายเฮ้ยด่านนี้อันตรายด่านนี้ท่าทางน่าจะแย่
มาแล้ว
เดี๋ยว Tack Shooter ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
โหยิงได้เลยเหรอ
หลุดเยอะเราจะแพ้ก่อน50นะเนี่ย
ยิงไม่ได้เลย แย่จังเลย
ไปอัพดาร์ททำไมด่านนี้เงินเราค่อนข้างต่ำต้อง manage ให้ดีๆ สงสัยเราต้องโชว์พลังที่แท้จริงซะแล้ว บอกว่า Bomb Shooter เก่งก็
ให้ตังค์แกก็มีอยู่200
บอกว่า Bomb Shooter เก่งก็ไม่เล่น
เออ มันไม่ท้าทาย มันไม่ตื่นเต้น
มันจะอ้วกแตกกันทั้งคู่นะสิ
<laughs> มันไม่ตื่นเต้น
เฮ้ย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 
อืมเอาหลุด
เฮ้ย
หลุดหลุดไหม
เฮ้ย เป็นยังไงบอกแล้ว Bomb Shooter อย่าแล้วสีดำ Bomb Shooter บอกว่าสู้ดำไม่เป็นนี่นะสิ
นี่สีอื่นแล้ว
จริงถ้าประตูวางแท็กดีกว่านี้นิดหนึ่งนะจะสวยมากๆเลย
ก็ไปวางใกล้ๆไอ้ปืนกันเหรอ
ก็ไว้แบบ
อ้าว
ใกล้ๆแบบตรงตำแหน่งประมาณปืนอะแต่ว่าอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำก็ได้มันโจมตีได้2จังหวะมันดีกว่าไง เพราะว่าอย่างเงี้ยของปะทูอะถ้าศัตรูมันหลุดมุมก็คือทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ
ไปเลย บายบายจ้า
เราอาจจะแพ้ก่อนจริงๆนะเนี่ย
มันหลุดไปเรื่อยเลยวะ
นั่นน่ะเด
เขาควรจะวาง
เราต้อง manage ให้ดีกว่านี้
ตัง 500
แต่ดีไม่ดีตานี้อาจจะแพ้นะจริงๆ
นั่นสิ
เพราะว่าเงินค่อนข้างสำคัญถ้าวางพลาดอ่ะมันจะยาวมันจะเป็นแบบว่า chain effect แบบยาวๆอ่ะ
ลาก่อนสีเขียว
ปะทูมีเงินเท่าไหร่ เฮ้ยมีตั้งเยอะเอามาให้เรามาโอ้โหอมไว้ทำไมตั้งเยอะแยะ ฮะ
ก็เห็นว่าแกก็ยังอัพอะไรไม่ได้
มันเราโห
นี่
อมไว้เพื่อ แล้วไม่อัพอะไรสักอย่างเลยอ่ะเนี่ยจะเก็บไว้อัพอะไรฮะ
กำลังดูอยู่ว่าจะอัพอะไรนี่แหละ
คุณยอมแพ้ใช่ไหมล่ะ
อยากอัพดาร์ตอยากจะอัพดาร์ตอยู่แต่ว่า
แล้วทำไมไม่อัพล่ะถ้าอยากจะอัพเงินมีตั้ง500แล้วไม่ปรึกษาไม่คุยด้วยนะเงียบกิ๊บเราก็ทรมานเรื่องเงินอยู่เนี่ย
ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นไง
บอกแล้ว Bomb Shooter มันเก่ง บอกแล้วว่าถ้าจะเล่นแท้กันเล่นบอมดีกว่า
คิดว่าแกกำลังเก็บ ไม่คิดว่าแกกำลังเก็บตังค์จะซื้อจักรนอตไง
ไม่มีเงินก็เลยเปลี่ยนเป็น
ก็เลยคิดว่า
Bomb Shooter Bomb Shooter ก็ยิงเหล็กให้ได้
ให้ไปก็น่าจะไม่พออยู่ดี
ถ้าเราเก็บตังค์ซื้อจักจริงไอ้ Bomb Shooter ตัวนี้มันจะโผล่มาได้ไง
<laughs>
โหดีนะที่เราแบบแอบไปดูเงินมาหน่อย คิดวางแผนซื้ออะไรสักอย่างเหอะหรือไม่งั้นก็ เอามาให้เราก็ได้ถ้าแบบคิดไม่ออกจริงๆด่านนี้เราอาจแพ้
บอม เดี๋ยวนะ bomb shooter อีกสักอันข้างๆ โหอันนี้ก็ยิงไม่ทันละหนูไม่มีตังค์ซื้อบอมอีกนิดเดียวเอง
มันยิงไม่โดนอะ
อีกนิดเดียวเอง
ไหน
เขาซื้อ bomb shooter แล้วนะ
ไม่
นะ
โอ้เงิน
หรือว่าจะไปอัพจักรนอต
อยากได้จักรนอตเหมือนกัน
อันนี้เท่าไหร่ละ
ไม่แต่แป๊บหนึ่งดิ
500
ถ้าสมมติว่าเราเน้นสายที่สู้จักรนอตอ่ะมันจะแย่ไม่ต่างกัน คือจักรนอตอ่ะถ้าเราคิดจะใช้จักรนอตจริงๆคือเรากะจะไปแบบด่านไกลๆแต่ถ้าเราไม่คิดจะไปด่านไกลๆอ่ะไม่จำเป็น เอาเงินมาให้เรามา
ปล้น
ให้เพื่อทั้งคู่ เพื่อทั้งคู่อยากชนะไหม แม่ เดี๋ยวจะปล้นมากกว่านี้อีกไม่ต้องกลัว จะปล้นให้หมดเลยจริงๆ แหมไอเราก็กังวลตั้งแต่แรกก็อมเงินไว้อย่างเดียวเลย ขออีกนิดนึงได้ไหมอยากอัพให้มันยิงเร็ว สวยงามมาก แหลมแหลมตัวนี้ช่วยให้เราชนะได้แต่ว่ามันสู้พังตัวไม่เป็น ตัวที่ช่วยเรื่องพังตัวให้กับเราได้มีแค่น้ำแข็งอ้ายมันก็มาแล้วแป๊บ มาสิครับผมมาสิ มาสิ
นี่มันจริง
มา มาสิ
เหลือทำอะไรไม่ได้ละก็หลุดไปที่
มาสิ
มาก่อนเลย
มาสิ นี่เห็นการชิ่งเอ้าเห็นกระสุนชิ่งบล็อกนี้
ไม่ถึงไม่ถึง
นิดเดียวนี่ไปแล้ว
เอ้ยไม่ถึง เราจัดการเอง
โอเคไม่มีปัญหา ดู catapult ชิ่งแบบโดนอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ใช้ bomb shooter จัดการไปก่อน bomb shooter อ่ะที่เราบอกมันเก่งเพราะว่าเวลาอัพสายล่างไอ้ flak bomb มันค่อนข้างดีมันโจมตีกลุ่มได้เก่ง
ไป เนาะ
แต่ว่าเราน่าจะอ้วกแตกไอ้ด่าน40ที่กำลังจะถึงเนี่ย มีเงินใช่ไหม
มี400
เราอาจจะต้องเล่นใหม่จริงๆนะเนี่ย <laughs> เอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมา
ไม่น่ารอด แต่ลังเลว่าอยากจะซื้อน้ำแข็งดีไหมนะ
แข่งจะเอามาเพื่ออะไรเรากำลังจะปัญหาเรามันคือด่าน40เราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้เอง จะไปแช่มันเหรอ
แช่มันแช่มัน
มันจะติดไหมเรา <laughs> โอ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยด่านนี้ถ้าทางน่าจะปัญหาไม่ใช่ปัญหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ไอ้พังไอ้เจ้าพังตัวนี่แหละ
เกือบเกือบ
ปืด
ฟรึบ
ปืด
ฟรึบ
ปืด
ฟรึบ
ปืดโอเคเรียบร้อยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจเย็นๆ
เดี๋ยวร่วง ต้องบอกใครในใจเย็น
เอาหน้า เดี๋ยวทำเพื่อทุกคนอยู่นะด่าน40ยังคิดไม่ออกเลยเนี่ยจะชนะยังไงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันพอหรือเปล่าไงแบบ bomb shooter เท่านี้
ๆมันอัพไปมากกว่านี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่านนี้หลุดด่านนี้หลุดหลุดแน่
ไป
ไม่โหเอามาให้เราคิดตอนนี้เราจะไปคิดได้ยังไงแล้ว
<laughs> ยิงไปจะกระโดด
ไม่ทัน
มันไม่ใช่จะกระนอนแล้วนี่หว่า ยังไม่ใช่จะกระนอนนี่หว่า
พังตัวเนี่ยปัญหาจริงๆเลย
อืมว่า
เพราะว่าจริงๆอ่ะ ที่คิดจะอัพจักรนอตั้งแต่แรกอ่ะอันนั้นอ่ะคือความผิดพลาดเลยถ้าสมมุติว่าเราเก็บเงินแล้วซื้อ bomb shooter แทนอ่ะน่าจะดีกว่าแล้วการต่อสู้พังตัวก็ใช้ dart สายเนี้ยสายโง่ๆแบบเนี้ยน่าจะดีกว่า
ละ
นี่คือเรายอมแพ้แล้วนะเราไม่ไปด่าน100แล้วนะเอาแค่ผ่าน50ให้ได้ก่อน ด่าน 100นี่คือช่างมันอ่ะ
มันก็ทรมาน
ไม่ไหวหรอก แต่เดี๋ยวด่านนี้มันกำลังจะมา40อ่ะจบด่านนี้มันก็มาแล้วเนี่ย
อ้าวเด้ อ่ะ
อ้วกแตกแน่เลยปะทู
อืม
เอ้ยมีเงินมาแล้ว
อืม อืม
จัดไป ตุบตับตุบตับตุบตับมันมาแล้วครับผม เราคิดก่อนเราคิดก่อน
กลัวอะไรนะ ไม่ รู้ชดด้วยอะ
มันก็ต้อง spam dart อะ
โอ้ไม่ได้ด้วย
เฮ้ย
มีตังค์อยู่116แตกสักนิดนึงสิ
มันไม่แตกง่ายๆหรอก พังสิ
นิดนึง
พังสิ พังสิ
ได้ไหม
Tack Shooter แสดงพลังหน่อย Tack Shooter
โอ้โหไม่ได้อัพอะไรเท่าไหร่เลย
ยิงมันให้พังมันพังแล้วมันพังแล้วที่เหลือฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่รอดไม่น่ารอด
ยิงยิงเร็วยิงเร็วยิงเร็วยิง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 โอ้ยนิดเดียวโอเคนิดเดียวนิดเดียว
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอดไปหนึ่ง โอเคโอเคโอเค
ยังได้อยู่ โอ้ยมันต้องทรมานขนาดนี้เนี่ย
ตังค์ก็ไม่มี
นี่เขาเงินมาให้เราแบบรับผิดชอบด่านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
จะพยายาม อันนี้คือเตรียมพร้อมการป้องกันพังตัวก่อนอย่างอื่นค่อยว่า พังตัวน่าจะเป็นปัญหาอุ้ยด่านแบบเนี้ย แย่แล้วเราปรับเป็นสตรองด้วยสิ โอเคได้อยู่เนี่ยพังตัวอย่างเงี้ยไอตัวอย่างเงี้ย เพิ่งเอามาให้อย่างนั้นหรือเฮ้ยพวกแตกแน่เลยปะทู
ใช่ คิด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 
สู้มันยิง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 เลือดเราเหลือแค่25เองอย่าเยอะเยอะหลุดเยอะหลุดเยอะหลุดเยอะไม่หลุดไม่หลุดดีนะเนี่ยเราเตรียมตัวการป้องกันพังตัวไว้ก่อนโอ้โห
เฮ้ย รอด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  ผมต้องสแปมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็โอ้โหปัญหามันคือพรางตัว พอละเราว่าพรางตัวไม่น่าโผล่มาแล้วมั้ง
มันไม่มี
มาปะเนี่ย เราเก็บเงินไว้ก่อนนะเราจะเก็บเงินไว้ก่อน เราจะเก็บเงินไว้ก่อนเพราะตอนนี้มันยังพอได้อยู่ ไง Bomb Shooter เก่งแล้วสิฮะ หุยด่านแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอก เพิ่มไปอีกนะ
เก็บตังค์ไปซื้อเอาตาจักรนอนไหม
ultra เลยเหรอเอา tier 5เลยเหรอเนี่ย
จักรนอตพอจักรนอตพออ่ะเอา เอาจะให้ซื้อจักรนอต
แย่แล้วพังตัวมันมาอีกแล้ว โอ้โหเจออย่างนี้
ลาก่อน
ไม่โอ้โหง่ายง่ายง่ายดาร์ทมันเก่งดาร์ทมันเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
เจอแล้วเถอะ ด่านที่แบบว่าน่าจะเป็นปัญหามันจบไปแล้วมั้ง ไม่รู้มันจะแบบมีภาค2หรือเปล่าไง ทุกตัวที่เราสร้างอ่ะ มีเหตุและผลในการสร้างทุกตัว เฮ้ยได้ มันอึดอ่ะ
มีเหตุและผลเป็นไงเหตุและผล
<laughs> เหตุและผลขยี้มัน
เหตุและผล
เฮ้ยมันไม่ค่อยจักจะพังเท่าไหร่เลยอ่ะแต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เหตุและผล
แต่มันมีเหตุและผลจริงๆแล้วกันนะแหม ไอคนที่ไม่เล่นอะไรเลยเอาเงินมาให้มันไม่มีสิทธิ์พูดจริงๆนะเนี่ยฮะ
เห็นแล้วผลเห็นแล้วผลไปไป รอดไหมเนี่ย
รอดสิ
ทางตัวเต็มเลย
เนี่ยพวกแบบว่า รู้เท่าไม่ถึงการก็จะแบบว่ามีความลนอย่างนี้นั่นแหละ
เอาไปสร้างจักรนอต
ยังจะให้ความสำคัญกับจักรนอตอีกเหรอเนี่ยตัวที่ช่วยได้ดีที่สุดมันคือดาร์ทโง่ๆธรรมดาพวกนี้นะ จริงๆ
โอ้ยอย่าไปว่าน้อง
ดาร์ทฉลาดฉลาดพวกนี้นะ
เออ
นี่ต้องขอบคุณเขาต้องขอบคุณพวกเขา ไว้ประมาณตรงเนี้ย ดาร์ทมันก็เก่ง
เก่งก็ซื้อมันเพิ่มซื้อด้วยมา
เดี๋ยวไม่ต้องซื้อเอาเงินมาให้เรานี่แหละดีแล้วเดี๋ยวเราซื้อเอง เดี๋ยวเราซื้อเองด่านเนี้ย
อืม ให้ด้วยนี่ อัพไปด้วย
วิด่านนี้มันจะชอบมีตัวแซมมาแต่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า bomb shooter เราปรับเป็น strong หมดแล้วเดี๋ยวไอ้ที่มันกระจายเดี๋ยวมันจะไปโดนตัวอื่นๆเองไอ้ย่าได้เงิน เฮ้ยเฮ้ยชักกังวล เฮ้ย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 ชักกังวล
เยอะเกินแล้วนะ
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยตัว regen ฮะโอเค regen เละ ด่านสุดท้ายแล้ว50เฮ้อนายกลับมาครั้งเนี้ยเรา มีอะไรเยอะกว่าเดิมแยะ นายทำอะไรไม่ได้หรอก
เยอะกว่าเดิมแยะ
เจ้าโมแวบ
อ่ะ ซื้อไปซื้อไป
ชนะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแหมขนาดด่าน40เรามีน้อยกว่านี้เรายังรับได้อยู่เลยเฮ้ยแต่ว่ามันมีพักพวกมันมีพักพวก
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราปรับเป็น
เดี๋ยว
strong ด้วยสิ เดี๋ยวปรับ strong เป็นอะไรที่แย่เพราะเดี๋ยวมันจะหันไปยิงโมแอป ปะทู tack shooter ตัวนั้นทำให้ประโยชน์หน่อย
จะทำยังไง
เฮ้ยเรามีเงินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตังค์ก็ไม่มี
ได้ชนะอยู่แล้วเราชนะ challenge แล้ว
โอ้โห
เราชนะแล้ว
ตาย โอ้โหเลือดเหลือ 14
ปรับ strong มันก็มีข้อเสียแบบนี้นั่นแหละโอ้โห
เลือดเหลือ 14
โอ้โห จริงด่านนี้เหมือนเล่นอยู่คนเดียวเอาจริงๆ
ผ่านได้ไงเนี่ย
เห็นตั้งแต่แบบเงินมีอมเอาไว้นั่นแหละ ไปต่อยหน่อยนะ
จะไปต่ออีกเหรอ
เอ๊ะไปต่อยหน่อยนะ
จะต้องทรมานกันอีกเหรอ
ก็อย่างน้อยมันโหน่าจะตายแต่ด่านนี้เลยแหละ
อยากเล่นเหรอเอามา
โอ้โหจะทันไหมเนี่ยดาร์ท
โอ้ย
ไหนต้องสู้มันหน่อยนะกองเซรามิกพังตัวเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกิน
โอ้โหรอดยังไงก่อน
หนีแล้วตูหนีแล้ว หนีก่อน ไม่ไหว
ใครมันบอกจะเล่นวะ
จงเจอหน้าจอ defeat ไปซะเถอะ ก็ มันลำบากดี แต่ถ้าวางแผนดีๆอ่ะ
ดีล่ะ
ฮะ
โอ้โห
ถ้าเราคุยกันดีกว่านี้อะนะตั้งแต่แรกอะนะจะดีกว่านี้เยอะเลย แต่ด่านนี้ไม่ง่ายด่านนี้ไม่ง่ายถ้าสมมติว่าเราเล่นกับคนที่แบบไม่รู้จักนะ น่าจะเหนื่อย
เออมันอัพอะไรไม่ได้ตังค์ก็ไม่มี
ใช่ แต่จริงๆอ่ะวิธีที่ชนะด่านนี้อีกวิธีหนึ่งอ่ะ คือ spam dart อย่างเดียวอ่ะก็ได้เหมือนกันนะ022อ่ะ สแปมแต่ dart 022อย่างเดียว ตัวเหล็กก็ใช้ bomb shooter ยิงเอา เราว่าผ่าน แล้วราคามันไม่ได้แพงด้วย
กี้มันก็เหมือนเราเล่นอย่างนี้แหละ เมื่อกี้มันก็เหมือนเล่นอย่างนี้แหละ
ใช่ แต่เมื่อกี้คือเราถ้าสมมติเราสแปมแต่
สแปมดาร์
dart อ่ะ น่าจะไปได้ไกลกว่านี้นิดนึง แต่น่าจะอ้วกแตกในด่าน59 เราน่าจะตัวแตกด่าน59 เว้นแต่ว่าเรามี Juggernaut
จะถึงแล้วห้าสิบเก้าอ่ะ59จะถึงแล้ว
ถึงถ้าสมมติว่าเราเล่นแต่ dart อะแล้วก็ด่าน59เราใช้ Juggernaut จัดการอะมันเป็นเหล็กพังตัวไง dart 022มันตีไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้ Juggernaut อะ402อะได้ แต่ว่าเราเน้น bomb shooter คือมันทำลายกลุ่มได้ค่อนข้างเก่งไง เพราะว่า dart ถ้าจำนวนน้อยๆมันไม่ค่อยเก่ง เนี่ยเป็น co-op ที่เหมื
เป็นยังไง
อนเล่นอยู่คนเดียวอะ co-op อันเนี้ย แต่ตอนแรกแอบถอดใจนิดนึงนะ ตอนแรกถอดใจแบบน่าจะแพ้แฮะ เนาะเหมือนจะแพ้แล้วอะ
เออใช่
แต่ก็สามา
หลุดเรื่อย
รถพลิกกลับมาชนะได้ก็โอเคแล้ว แค่นี้ก็พอไม่ต้องไปร้อยหรอก
เรื่อยเลย เออชนะ
ฮีโร่ก็ไม่มีให้
ดีละ
เงินก็ไม่มีให้ อะไรก็ไม่มี
เป็นเศร้า
อย่างเงี้ยถือว่าโอเคละ อ่ะปะทูอยากปิดคลิปไหม
ปิดไม่เป็น
<laughs> โอเค เดี๋ยวปิดเอง ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็พอที่จะดูแล้วก็รู้ได้นะครับว่าด่านเนี้ย ใครเป็นผู้ผ่านด่านนี้นะครับ คอมเมนต์บอกได้เลยว่าจะเป็นปะทูผู้ที่โยนเงินให้ หรือว่าเป็นผมผู้ที่วางตัวลงนะครับ จริงๆก็สำคัญทั้งคู่นะ ก็ถือว่า ร่วมมือกันได้รับชัยชนะนั่นเองแหละครับ ไม่มีผู้ใด โดดเด่นกว่าผู้ใดครับ ทุกคนช่วยกันไม่มีปะทูผมก็น่าจะชนะง่ายกว่านี้ แต่ถ้ามีเขาก็โอเค ประมาณนั้นนั่นเองไม่โกรธกันนะ โกรธไหมเนี่ย
ฮะไม่เกิด
แน่นอน
กดเรื่องอะไรวะ
ก็ดึงความดีความชอบมาไว้ที่ตัวเองไงอะไรเงี้ย
เออก็เป็นปกติอยู่แล้วป่ะ
ปกติตรงไหนฮะ โอเค ประมาณนั้นครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ขออภัยจริงๆที่ด่านนี้ไปถึงด่าน100ไม่ได้ แต่ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเห็นด่านแล้วก็คงจะเข้าใจ และก็ให้อภัยพวกเรานะครับผมในครั้งนี้ ประมาณนั้นครับ ก็ จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ผมกับปะทู เปิดพูดซ้ำอ่ะปะทูไม่ดีแล้วอะ
อะ
<laughs> ผมปะทูอาจจะต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดี
พลาดวันนี้แบบสมองไม่ค่อยดีเลยปิดคลิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขออภัยนะครับ
อะไรวะพูดซ้ำอะไรเหรอ
<laughs> เปล่า